เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Grand Chase Thailand แล้วนะคะ เป็นรอบที่2แล้ว เอานี้เราจะมาเจาะ ตัวละครแต่ละตัวกันนะคะ ว่าตัวไหนน่าเล่นบ้าง skill เป็นยังไงตอนแรกเราไปที่โหมดฝึกกันเลย อย่างที่บอก ตอนเล่นครั้งแรก จะมีตัวละครมาให้3ตัวคือเอเลซิสลา แล้วก็ อาเม่ ตัวอื่นต้องทำภารกิจ แต่ใช่ว่า3ตัวนี้จะได้มาฟรีๆแล้ว จะไม่เก่งนะคะ เล่นดีๆก็โหดเหมือนกัน เรามาเริ่มต้นที่เอเลซิส เอเลซิสนี่ประวัติความเป็นมา จะเป็นอัศวินหญิง ของเมืองนะคะ ต้องการจะตามหาพ่อที่หายสาบสูญไปก็เลยเข้าร่วมกับทีม Grand Chase class 1จะเป็น Knight class 2 Spearman class 3 Sword Master class 4 Survivor class ที่เราเห็นนิยมเล่นกันก็มีคลาส1กับคลาส2แล้วมาดู skill กันนะคะ คลาส1นี่จะมี skill จุดเด่นของมันเลย skill นี้ อัพได้ตอนเลเวล51 จะทำให้พลังป้องกันของศัตรูลดลงแต่โจมตีเพิ่มขึ้น แต่เราไม่ค่อยสนใจศัตรูโจมตีเราหลบได้ใช่ไหม พอป้องกันลดลงเราจะตีมันตายไวมาก นี่เป็นจุดเด่นของเอเลซิสคลาส1นะคะ skill 4ก็ โอเคเลย ต้องลองเล่นเองถึงจะรู้ว่าเป็นยังไง แล้วก็มีคลาส2เนี่ย skill 4จะค่อนข้างอ๋อเราลืมบอกไปว่า skill 4คืออะไร skill 4เป็น skill ไม้ตายนะคะ เป็น skill ไม้ตายที่เราสามารถ ทำได้โดยการซื้อใบภารกิจ ถ้าเป็นเงินในเกมก็ซื้อใบภารกิจ แต่ถ้าเป็นนอกเกม ก็ซื้อกุญแจ กุญแจนี่สามารถปลดเลยโดยที่ไม่ต้องทำภารกิจค่ะ ภารกิจที่ว่าก็คือตี monster level ต่ำกว่าเรา2เลเวลหรือสูงกว่าเรา2เลเวล800ตัว เยอะเนาะ เพราะฉะนั้นคนไหนที่ไม่อยากทำก็ซื้อกุญแจเอานะคะ ซื้อในร้านค้าใช้เงิน cash 7,900 point หรือ 79 บาท และก่อนที่เราจะทำ skill 4เนี่ย เราจะต้องมีนี่ด้วยไม่ทำเปิดช่อง ตามหลักแล้วตัวละคร MP จะมีแค่3ช่อง จะมีท่าช้า3ถึงแค่3ช่องนะคะ แต่ skill 4เนี่ยมันจะต้องใช้4ช่องตามชื่อของมัน เราจะต้องเปิดช่องที่4ก่อน แล้วค่อย ถึงจะทำถึงจะใช้ skill 4ได้ เปิดช่องที่4ก็ใบภารกิจคล้ายๆกับ skill 4ค่ะ แต่จะตีแค่260ตัว ไม่แน่ใจว่า260ตัวหรือ240ตัวนะ น่าจะ260น้อยเนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องซื้อกุญแจเพื่อปลดละ เราทำเองไปเลยดีกว่าแค่200กว่าตัวเอง แต่800ตัวนี่เยอะ skill 4ของคลาส2นะคะ จะเน้นเป็นแนวราบ ถ้าเกิดว่ามอนมันยืนเนี่ยเรียงๆกันไปอ่ะ ก็เนี่ยใช้ทีเดียวก็ตายทั้ง map อะค่ะ skill 3ก็โอเค ดาบเป็นดาบใหญ่ รู้สึกข้อเสียของมันคือวิ่งช้าค่ะ ส่วนที่เหลือก็ดีหมด skill 4 combo สนุกดี เอ๊ะคลาส4 combo สนุกดีส่วน skill 4นั้นโอเค ถือว่าโอเค แต่ไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะคะ ส่วนมากจะเล่นคลาส2อ่ะ skill 4แรง หรือว่ามีคนเล่นแต่เราไม่เห็น เราจะเอาเท่าที่เราเห็นนะคะ ต่อไปลายเป็นนักธนู เป็นเอลฟ์มาจากเกาะอันแสนไกลอะไรก็ไม่รู้ แล้วเกาะโดนทำลายก็เลยเข้ามา ร่วมกับทีม Grand Chase ค่าที่นิยมคลาสที่นิยมเล่นก็มีคลาส2ส่วนที่เหลือก็สลับสลับกันไป คลาส2นี่ มันจะดีตรงที่ว่าเนี่ยยิงธนูใช้2มือใช่ไหมคะ2มือเนี่ยมันจะยิงได้รัวมากๆ อาจจะตีได้ไม่แรงแต่รัวก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ไม่ต้องชาร์จลูกธนูบ่อยๆด้วย แทบจะไม่ต้องชาร์จเลย skill 4ของคลาส2นั้น ก็ตีได้เกือบทั้ง map เลย ตีได้มอนตายทั้ง map นี่ถือว่าโอเคนะคะสำหรับคนที่เน้นลงดัน ส่วนเน้น PVP นี่ไม่รู้เหมือนกัน อาเม่เป็นนักเวทมนต์ ชอบการวิจัยอะไรประมาณเนี้ย ที่นิยมเล่นกันก็มีคลาส4ส่วนคลาสที่เหลือก็สลับสลับกันไป คลาส3นี่ รู้สึกว่าจะเล่นยากนะ เราเล่นไม่เป็น ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นคลาส3ควรจะมาลองฝึกในโหมดฝึกดูก่อนว่าต้องเล่นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เราไม่ได้ให้ดูนะ เล่นให้ดูเสียเวลาเลย เนี่ย แล้วมาเล่นในโหมดฝึก skill 4ของคลาส3คลาส4ดีกว่า skill 4ของคลาส4นี่ เอฟเฟกต์อลังการนะคะ จะมีลูกอุกกาบาตตกลงมาเต็มไปหมด อ๋อ แล้วก็คลาส1คลาส1นี่ จะมีลักษณะพิเศษ คือสามารถเพิ่มเลือดได้ จะมีเฉพาะคลาส1เพิ่มเลือดได้ อ๋อ แล้วก็อาเม่จะมี2สายนะ จะมีเวทมนต์สายต่อสู้กับเวทมนต์สายสนับสนุน ถ้าเรากด X ก็จะเปลี่ยนสาย เปลี่ยนท่า ท่ามันก็จะเยอะขึ้น สายต่อสู้ก็มีหลายแบบ สายสนับสนุนก็ส่วนมากจะเป็นพวกเวทน้ำนะ เท่าที่สังเกต เราไปดูตัวต่อไป และเป็นตัวละครที่ความลับเยอะมาก เราจะเจอกับแรดประมาณทวีปที่2 รู้สึกว่าจะโดนตัวโกงตัวร้ายของเกมนี้ที่ชื่อคาเซ่อาเซ่เนี่ยควบคุม ทำให้ต้องไปแบบว่าสู้กับพวกเอเลซิสในตอนแรก พอโดนหลุดออกจากควบคุมปุ๊บก็เลยกลายมาเป็นพวกเดียวกัน ปริศนาเยอะมากแล้วเนี่ย มีเป็นเด็กมีปมค่ะ รู้สึกว่าถ้าเราดูไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วจะเป็นลูกครึ่งนะ ลูกครึ่งคนกับมังกร เราไม่แน่ใจว่ามังกรนี่พ่อหรือแม่ น่าจะพ่อนะ คลาสที่นิยมเล่นกันก็มีคลาส2กับคลาส1คลาส1นี่ตีไปเรื่อยๆ skill combo ค่อนข้างดีค่ะ ส่วนคลาส2นี่จะดีตรง skill 4 skill 4สามารถตีได้ทั้ง map ตัวอื่นจะไม่ค่อยตีได้ทั้ง map ค่ะ คลาส4ก็นิยมเหมือนกัน คลาส4ก็ ถ้ารู้ตีมอนได้เร็วมาก ส่วนคลาส3นี่ไม่แน่ใจไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่ มาดูที่ไลอัน ไลอันอยู่ในป่ารักธรรมชาติงูนอย่างนี้ ธรรมชาติโดนทำลายเข้าทีม Grand Chase ตามหลักตัวละครในการ์ตูน คลาส1เป็นอะไรที่แบบว่าโอเคนะ เพิ่มเลือดได้ด้วย แล้วก็สามารถชุบชีวิตเพื่อนได้ skill เพิ่มเลือดก็มีเนี่ยค่ะ skill นี้นี่จะมีเพิ่มป้องกัน เพิ่ม HP เพิ่ม MP ส่วนมากคนจะเล่นเพิ่ม HP กัน แล้วกด Z แล้วก็กดขึ้นพร้อมกัน มันจะมีเสาตั้งขึ้นมา แล้วพื้นที่รอบๆก็จะมีแสง ถ้าเป็น HP ก็สีส้มๆอ่ะ ถ้าเราไปยืนตรงนั้นน่ะ เราจะเพิ่ม HP ของเราได้ ส่วนสีน้ำเงินก็เป็น MP นะ รู้สึกเหมือนเราจะลืมพูดอะไรไปหรือเปล่า ท่าพิเศษ อ๋อ ท่าพิเศษนี่มีทุกคนนะคะ ยกเว้นพวกสาย MP จะไม่มี จริงๆแล้วมันจะมีกรอบ ถ้าเล่นในเกมจะมีกรอบ แล้วจะมีรูปแม่กุญแจอยู่ เป็นท่าพิเศษที่เราต้องซื้อกุญแจมาเปิด ท่ามันอาจจะแรงขึ้น แล้วก็มีได้หลายท่า กุญแจเป็นกุญแจคนละกุญแจกับ skill 4นะคะ หน้าตามันจะไม่เหมือนกัน ราคา 89 บาท อาจจะรอตามกิจกรรมก็ได้ อาจจะมีแจกฟรีบ้าง หรือซื้อบ้าง ซึ่งชาร์จ1ช่อง ชาร์จ2ช่องเนี่ยต้องใช้คนละดอกกัน ตัวหนึ่งใช้ดอกเดียวไม่ได้ ตัวหนึ่งอย่างน้อยต้องใช้3ดอกเลยทีเดียว กิจกรรมเปลืองค่ะ skill 4 class 1ก็โอเค ตีได้ทั้ง map class 2ก็แรง คลาส3เป็นแนวราบคล้ายๆเอเดซิสคลาส2ค่ะ คลาส4ก็โอเคเลย แล้วก็ไลอันเนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือแปลงร่าง ทักษะแปลงร่าง กด spacebar และชาร์จ2ช่องก็จะแปลงร่างได้ จะมีแปลงร่างเป็นหมาป่าแล้วก็อีก2ตัว ซึ่งอีก2ตัวเนี้ยรู้สึกว่าจะต้องใช้เงิน cash นะ จะซื้อท่ามาใส่ค่ะ แต่หมาป่านี้ใช้เงินในเกมได้ ซึ่งตัวไหนที่ใช้เงิน cash มันต้องแรงเป็นธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็คลาส4จะมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ เรากด X เนี่ยคลาส4คลาส4คลาส4เนี่ยเห็นไหม อาวุธมันจะเป็นแบบ2อันอย่างนี้เหมือนดาบ2อัน ถ้าเรากด X ปุ๊บมันจะเอามาต่อกัน ท่าก็จะเปลี่ยนไป ประมาณนี้ ต่อไปโลแนน โลแนนเป็นองครักษ์ประจำเมือง เจอกับพวกเอเดซิสช่วงแรกๆเลย ปลดง่ายด้วย ปลดง่าย ที่นิยมเล่นกันก็มีคลาส1คลาส4 skill 4คลาส1เนี่ยแรงพอสมควร ส่วนคลาส4นี้จะแบบว่า combo หรือท่าต่างๆแรงค่ะ ส่วนคลาส3 skill 4จะดีนิดนึง สะดวก มันจะ summon ตัวเนี้ยออกมา ซึ่งจะอยู่ได้ 35 วินาที แต่เราไม่อยากให้มันหายไปตอน 35 วินาที แล้วก็กดสลับนะคะ จำสลับได้ไหม กดสลับเป็นอาวุธอื่น ตอนที่ไอตัวนี้โผล่มา มันก็จะไม่หายไปจนกว่ามันจะตายเอง เป็นข้อดีค่ะ ต่อไปก็ อ๋อ แล้วก็โรแนนเนี่ย มันคล้ายๆกับอาเม่ เป็นคนที่สามารถใช้ดาบและเวทมนต์ได้ จะมี2ท่ากด X เปลี่ยน skill ใช้ได้ทั้ง เนี่ย เวทมนต์ก็จะปล่อยเวทมนต์ได้ แล้วก็ ใช้ดาบก็จะมีท่าของดาบ ทุกคลาสเลยนะคะ เป็นอย่างนี้ทุกคลาส แล้วก็เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวก skill เยอะๆเนี่ย อาเม่ ไลอัน โรแนนเนี่ย เล่นแล้วสนุกค่ะ เพราะว่าท่ามันเยอะมาก ต่อไปเอมี่ เอมี่เป็นนักเต้นและก็นักพยากรณ์ จะพบกับเอเดซิสประมาณทวีปที่4ได้ ตามเนื้อเรื่องนะคะ skill แต่ละ skill ก็ มีหลายแบบ แต่ว่าที่เห็นนิยมเล่นมากที่สุดก็จะเป็นคลาส4ค่ะ คลาส4จะนิยมเล่นมากสุด เพราะว่าถ้า skill แรง แล้วก็เอมี่เนี่ยจะคล้ายๆกับไลอันนะคะ ไลอันคลาส4อะนะ สามารถกด X มันจะเปลี่ยนโหมด มันจะมีโหมดเต้นรำกับโหมดต่อสู้ ซึ่งท่ามันจะไม่เหมือนกัน โหมดเต้นรำนี่ skill รู้สึกจะเป็น skill แบบเพิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ย ได้เยอะมาก ส่วนโหมดต่อสู้ก็ท่ารุนแรง เอมี่เนี่ยเห็นหน้าตาน่ารักน่ารักเนี่ยโหดมากเลยนะ อย่างโดยเฉพาะคลาส4เนี่ยท่าแต่ละท่าโหดเหลือเกิน ต่อไปจิน ตัวละครออกแบบมาซะจนเหมือนดราก้อนบอลอะไรอย่างเงี้ย ถ้าโดยเฉพาะคลาส4เนี่ยท่ายิ่งกว่าเป็นปล่อยพลังขึ้นเต่า ที่นิยมเล่นกันก็มีคลาส4กับคลาส3คลาส3 skill 4นี่ จะรุนแรงมาก แบบว่าตีมอนเกือบทั้ง map อะ แต่คลาสอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ทั้ง map จริงๆแล้วคลาส4ของ skill 4 skill 4ของแต่ละคลาสเนี่ยมันแรงแหละ แรงหมดทุกคลาสแหละ แต่อยู่ที่ว่ามันจะตีทั้ง map หรือไม่ทั้ง map ต่อมาซิกฮาร์ด ซิกฮาร์ดประวัติความเป็นมาของมัน รู้สึกว่าจะเป็นวีรบุรุษในเมื่อ600ปีก่อน และเหมือนกับว่าไปตีปีศาจ ตัวไหนไม่รู้ แล้วโดนสาปให้กลายเป็นหิน ผ่านมา600ปีเพิ่งจะได้กลับคืนร่างเดิม อายุเท่าเดิม มันก็เลยมีอายุมากที่สุดในหมู่ทั้งหมด อายุประมาณ600ปีนะคะ ทุกคนก็เลยเรียกมันว่าปู่กัน เพราะว่ามันแก่สุด skill 4คลาส1นี่เป็นอะไรที่แรงมาก มันจะตีทั้ง map เลย แต่ใช้กับบอสไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่ว่ามันตีได้แน่นอนแบบว่าโดนแน่ๆ อะไรประมาณเนี้ย ยกเว้นจะหายตัวอยู่อาจจะไม่โดน คลาส2ลงดันเน้นลงดันดี skill ลงดันโอเคเลย ส่วน skill 4ถ้าโดนจังๆอะ เละค่ะ แต่ถ้าไม่โดนก็วืดอะ skill ต่อไปคลาส3เป็นดาบคู่ skill 4โอเคเลย มันจะอยู่ในสถานะอมตะอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง ต้องลองเล่นดูถึงจะรู้นะคะ ส่วนคลาส4 skill 4ก็โอเคอะแต่ว่าคลาส4ของซิกฮาร์ดจะมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ JF จริงๆแล้วจินก็มี JF นะ แต่เรายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ JF ของซิกฮาร์ดเนี่ย มันจะมีแสงวาบอะ แสง วาบสีฟ้าๆแล้วพอเรากด Z ปุ๊บมันจะมีท่าเพิ่มขึ้นมา ลองเล่นดูแล้วกันเดี๋ยวเล่นเฉพาะซิกฮาร์ดเลยแล้วกันนะเล่น ถ้าเกิดคนเล่นคลาสสี่ซิกฮาร์ดเนี่ยเมื่อช่วงแรกๆก็จะถามว่าJF มันกดยังไงหรออะไรประมาณนี้ตอนแรกเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
귀찮군.
ใช้ดาบใหญ่ เนี่ย JF ใช่ไหม JF ท่าที่เราพอจะกดได้ก็มีท่าวิ่งไปข้างหน้าแล้วก็กดลงสไลด์อย่างเงี้ยแล้วจะเห็นแสงสีฟ้าๆไหมน่ะกด Z ตรงนั้นเลย เนี่ยจะได้3ครั้งมั้ง อัดวีโอกระตุกเหลือเกิน แล้วเราก็กดได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วทำไมตอนนี้กดไม่ได้เลย กดไม่ได้เลยมันกดได้3ครั้งอะค่ะ จริงแล้วเราก็กดได้2ครั้ง2ครั้ง 2ครั้งอีกแล้วช่างมันเถอะค่ะต่อไปเรามาดูท่านี่ส่วนท่าแต่ละท่าก็จะมี JF เหมือนกัน
Thailand
เนี่ยแสงสีฟ้าแล้วก็กด รู้สึกว่าจะกดผิดปุ่มเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Thailand
เนี่ยเห็นไหม ก็จะเพิ่มท่าขึ้นมานิดนึง แล้วก็ซีฮาร์จะมีโหมด burn กด X นะคะเมื่อแถบตรงเนี้ยเพิ่มจนสุดแล้วก็กด X จะเป็นโหมด burn ท่าก็จะเปลี่ยนไป จะรุนแรงขึ้นรู้สึกว่าเนี่ยก็ JF ท่าก็จะรุนแรงขึ้นด้วย ประมาณนี้เนี่ยท่ามันจะไม่เหมือนกัน แต่รู้สึกพลังป้องกันจะลดลงนะ
Thailand
เนี่ยกด JF เพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะมี JF อีกอย่างหนึ่งเป็น JF บินอ่ะอันนี้เนี่ยท่านี้เรายังกดไม่เป็น แล้วก็กด3ครั้งไม่ได้สักทีนะอยู่ในดันเดี๋ยวก็กดได้ค่ะฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็กดได้ อ่ะ2ครั้งอีกแล้ว ออกดีกว่า ไป ไปตัวต่อไปดีกว่าเป็นตัวมาลิมาลินี่นิยมเล่นคลาส4กันนะคะคลาส4ถ้า skill 4นี่ตายเกือบทั้ง map เลยนะแต่ไม่ใช่แค่ skill 4อย่างเดียว skill ธรรมดาชาร์จ3ช่องอ่ะ ก็เป็น skill ที่โกงมากมันจะปล่อยอะไรลงมาบนฟ้าตายเกือบทั้ง map เลย ส่วน skill ที่เหลือก็แล้วแต่คนชอบค่ะคลาสที่เหลือสิก็แล้วแต่คนชอบ เราชอบเล่นคลาส3นะ ต่อไปก็ DO เดี๋ยวก่อนนะมาลิเนี่ย ประวัติยังออกมาไม่ได้เยอะเท่าไหร่อยู่ๆก็โผล่มาความจำเสื่อมค่ะ <laughs> มันไม่มีอะไรมากกว่านี้ไป DO เป็นเจ้าชายปีศาจในโลกปีศาจ เห็นมีคนบอกว่า ไอ้ที่ซิกฮาร์ดกลายเป็นหินเนี่ยเพราะไปตีกับดีโอแหละ ก็เลยไม่ค่อยถูกกันสองคนนี้ skill ของสาย AP จะไม่เหมือน MP มันจะคลาสแต่ละคลาสเนี่ยจะใช้อาวุธเดียวกันหมด สามารถเลือก skill ได้ว่าเราจะเอา skill ไหนมาใช้เนี่ย เราก็จะเลือกได้ ซึ่งดีโอนี่จะมี2สายคือสายบนกับสายล่าง ถ้าสนับสนุนกับท่าพิเศษไม่ใช่ละ สายบนกับสายล่างนี่ ถ้าเราเลือกสายบนเราก็ควรจะอัพแต่สายบนนะคะ เนี่ยอัพแต่สายบนอย่างเดียว แล้วก็เนี่ยก็อัพแต่สายบนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเลือกสายล่างก็อัพแต่สายล่าง สายบนจะเน้น skill แรง สายล่างจะเน้น combo แรง ถ้าเล่นสายผสมก็ไม่แนะนำอะค่ะ มันจะมั่ว skill 4ดีโอแรงนะ แต่อาจจะไม่ทั้ง map ถ้า skill 4ก็เท่พอสมควร ถ้าดูทีนั่งบนบัลลังก์เลยอะต่อไปมาซีโร่ รู้คร่าวๆคือมันเป็นมนุษย์ทดลองอะและส่วนดาบเนี่ยมีชีวิต รู้สึกคลาส2จะโดนดาบกลืนกินไปแล้ว แล้วคลาส3คลาส4ควรจะกลับมาเป็นผู้เป็นคนได้ skill ของซีโร่นั้น มันเป็น skill ที่หลากหลายอะเราต้องเลือกเล่นเอง อันนี้ไม่ออกความคิดเห็นนะคะ เพราะเราก็อัพมั่ว อัพผิดก็ซื้อใบรี skill เอานะ skill 4ก็แรงเกือบทั้ง map เกือบทั้ง map เลย ต่อไปก็เล เลรู้สึกจะเป็นลูกตระกูลสูงศักดิ์อะในโลกปีศาจ เป็นเพื่อนเล่นกับดีโอสมัยเด็กๆด้วย ไม่รู้ว่าเป็นแฟนกันหรือพี่น้องกันหรือยังไง แต่เรียนโรงเรียนเดียวกัน ต่อไป skill เหมือนซีโร่ค่ะ ต้องเลือกเล่นเอง skill 4ก็โอเค เป็น summoner สามารถ summon คนรับใช้ตัวเองได้ แล้วก็หมา แล้วก็มังกร แล้วก็ผี แต่ละตัวมีข้อดีแตกต่างกันค่ะ ต่อไปลูปัส ลูปัสเป็นนักล่าค่าหัวของยมโลก ปริศนาเยอะ ไอตัวละครหลังๆเนี่ยปริศนาเยอะกันจริงๆเลย เช่น ถ้าเราดูเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ เราจะค้นพบว่าลูปัสเนี่ยเป็นพี่น้องคนละพ่อ กับแรดนะคะ ลูปัสจะเป็นลูกครึ่งปีศาจ ส่วนแรดเป็นลูกครึ่งมังกรใช่ไหม รู้สึกเราจะรู้ก่อนตัวละครอีก ประมาณนี้นะเรื่องประมาณนี้ ส่วน skill อัพเหินดีโอแต่ไม่มีแยกสาย อัพตามไปเนี่ย ไม่ต้องอัพยากอะไรมาก แล้วก็เลือก skill ที่ชอบเอา เนี่ยอัพไปตามสายเลย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง skill 4เอ้ย จนถึงคลาส4 skill 4ก็โอเคค่ะ เกือบทั้งดัน เกือบทั้ง map ต่อไปลิน ลินจะมี ลินเป็นประวัติของมันคือเป็นเทพธิดากับชาติมาเกิด ใช่ไหมไม่แน่ใจเท่าไหร่ จะมี2สาย ซึ่งคลาสแรกเรายังจะไม่ให้เลือกว่า สายไหนเป็นสายไหนนะ แต่ว่า พอคลาส2เนี่ยจะเริ่มให้เลือกแล้วว่าสายแสงหรือสายสว่าง สายสว่างนี่ จะมีระบบยันนะคะ ซึ่งเราไม่รู้กันเราไม่ได้เล่น เราเล่นสายมืด สายมืดเนี่ยท่าที่จำเป็นของสายมืดเลยก็มีนี่ท่านี้ เป็น buff เพียงหนึ่งเดียวของสายมืด เป็น buff มืด เพิ่มสถานะคำสาปให้แก่ศัตรู แล้วก็ยังโจมตีเป็น2เท่าอีกด้วย ใช้ท่านี้ปุ๊บใช้ skill 4เละค่ะ เละทั้ง map เละทั้งบอส <laughs> จะโอเคมาก แล้วก็สายมืดยังมีระบบเพิ่มเลือดเป็นระยะระยะด้วย ลินก็ไม่มีอะไรมาก อาซิน เดี๋ยวตอนนี้ยังมีคลาส1อยู่ เดี๋ยวจะคลาส2ก็จะมาแล้ว skill ก็เรียงเนี่ย เรียง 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 ยกเว้นไอ้นี่ skill พิเศษ จะให้เลือกสายว่าเราจะ up สายไหนก็เลือกเอาสักอัน จะมีแบบลดเกราะอะไรอย่างนี้ เพิ่มระยะเวลาปลุกปานอะไรก็ว่าไป อ๋อ แล้วก็อาซิน อาซินกับแรมเนี่ย จะไม่เหมือนตัวอื่นนะคะ skill 4เนี่ย จะทำได้ตอนเลเวล 80 ไม่ต้องไปซื้อใบภารกิจ มันเป็นข้อดีหรือข้อเสียกันแน่เนี่ย ข้อเสียนะ ทำได้ตอนเลเวล 80 ส่วนเพิ่มช่องทำได้ตอนเลเวล 50 แรม ข้อเสียของมันคือเดินช้าอย่างเดียวแหละ ที่เหลือโหดมาก แรมโหดมาก อัพเหมือนเดิม อัพเหมือนอาซินเลย skill ก็ทำเหมือนอาซิน เดี๋ยวคลาส2ก็มาแล้ว รออีกหน่อย ก็ ตัวละครทุกตัวค่ะ บอกไม่ได้ว่าตัวไหนเก่งสุด มันอยู่ที่คนเล่นนะเนาะ ถ้าคนเล่นเล่นเก่ง ตัวละครก็เก่งค่ะ ตัวละครไหนที่ขึ้นชื่อว่าโหดอะถ้าเล่นไม่เป็นก็ หงายเงิบเลยนะ ออก ต่อไปก็มาดูนี่วิธีจะปลดตัวละคร ไปที่ร้านค้าในช่องพิเศษนะคะ อันนี้ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยจะเป็นใบตัวละคร ถ้าเกิดเราทำในเกมทำภารกิจก็ 60,000 แล้วถ้าเกิดขี้เกียจทำซื้อก็ตัวละ199 ยกเว้น ดีโอ ดีโอจะแพงหน่อย เพราะว่า ดีโอ พอทำเสร็จ เลเวลจะขึ้นที่ 30 เลย ตัวอื่นจะเลเวลที่ 1 นะคะ ดีโอ จะเลเวล 30 ก็เลยแพงหน่อย แล้วก็ แรม เลม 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 มีแต่ซื้อนะคะ ไม่มีทำภารกิจ แต่ถ้าเกิดอยากได้จริงๆ แต่ไม่มีเงินก็รอกิจกรรมนะคะ อาจจะมีกิจกรรมแจกฟรีอยู่เรื่อยๆ แล้วตัวละครวิธีปลดก็คือ มันจะให้ mission มา เป็น mission แบบว่าเก็บของใน dungeon น่ะ เล่นรอบนึงได้ชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณ 10-20 ชิ้นจนถึง 50 ชิ้น ตัวละครตัวนึงเล่น2ดัน ดันละ 50 ชิ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเล่นรอบนึงใช่ว่าจะได้ชิ้นหนึ่ง คุณอาจจะต้องเล่นเป็น100รอบ 200 รอบเพื่อจะได้ตัวละครนี้ก็ได้ ได้ยากมาก เมื่อก่อนนะยากกว่านี้อีกนะ ตอนนี้ยังพอง่ายแล้ว เขาก็เลยแนะนำให้ไปซื้อกันค่ะ แต่เราไม่ซื้อเราจะทำอ่ะ นี่ก็เป็นใบภารกิจทำสลับ นี่ไงกุญแจปลด skill 4แล้วก็นี่กุญแจปลด skill ธรรมดา นี่เป็น skill 4 skill 4ก็ประมาณนี้นะคะ นี่เราก็พูดแค่เรื่องตัวละครละกัน ก็พูดแค่นี้ ก็ขอจบแค่นี้นะคะ